สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาตอบคอมเมนต์นะครับผมที่ถามเข้ามาว่า เปลี่ยนหลอดไฟหน้าแล้วปรับตั้งไฟต่ำไฟสูงแล้วมัน ไม่สูงไม่ต่ำนะครับ มันอยู่เท่าเดิมนะครับผม อันนี้ผมก็จะมาตอบนะครับ คนที่เขาเปลี่ยนไฟหน้ามานะครับ ผมเปลี่ยนทั้งโคมเนี้ย ผมก็จะมาให้ดูนะครับ อย่างแรก นี่ครับ มันจะมีน็อตตั้งไฟอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม เป็นน็อตตั้งไฟเป็นน็อตเบอร์8นะครับผม ปรับตั้ง ก็คลายน็อตออกนะครับผม แล้วมันจะปรับตั้งไฟหน้าเราได้นะครับ อย่างแรกเราคลายออกก่อน พอเราคลายน็อตออกนะครับผม ไฟหน้าเราก็จะโยกได้นะครับ นี่ครับ โยกขึ้นโยกลงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ใครที่เปลี่ยนไฟหน้ามาใหม่ นี่ครับ โยกได้อย่างนี้นะครับ มันจะสูงตามที่เราโยกนะครับ โยกขึ้นมาก็สูง กดลงไปก็ต่ำนะครับ แต่ถ้าเราโยกแล้วเรายังมองไฟมันยังอยู่ที่เดิมนะครับผม เนี่ย อย่างแรกนะ มันต้องโยกได้อย่างนี้ก่อนนะครับผม ถ้าโยกไม่ได้ ไฟมันก็ไม่สูงไม่ต่ำ มันต้องโยกได้อย่างนี้ แต่ถ้าโยกได้แล้วไฟมันยังไม่สูงหรือไม่ต่ำมันอยู่ที่เดิมนะครับผม มันจะไม่เกี่ยวกับการตั้งไฟแล้ว มันจะเกี่ยวกับ ไฟของเรานะครับผม ที่ผมเห็นที่เขาถามเข้ามามันคือที่เขาทำคือเป็น ของเทียมนะครับผม อันนี้ก็ลองไปดูนะว่า ของเทียมเราอ่ะ มันโยกได้อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าโยกไม่ได้อย่างเงี้ย เราอาจจะมีการที่ใส่ผิด แต่ถ้ามันโยกได้อย่างนี้ แต่มันยัง ไฟไม่สูงไม่ต่ำอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว มันน่าจะเป็นที่ตัวโคมไฟแล้วที่สั่งมาเป็นของเทียม ก็น่าจะเป็นที่ตัวหลอดไฟนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แค่มาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับผม ว่าปรับตั้งไฟหน้าเป็นยังไงนะครับผม เนี่ยมันต้องโยกได้อย่างนี้นะครับ ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปตอบคอมเมนต์แล้วกันนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ